I'm ready for the bright lights, high life, everybody's feeling right. Live it up, keep it popping all night.
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะเนโกะคนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะในเกมนะฮะ LINE เกมส์เศรษฐีนั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมา ทดสอบจี้ใหม่นะฮะเพิ่งจะได้มานะฮะ หลังจากที่ลุ้นไป900เพชรนะฮะได้มา4ชิ้นนะฮะปี แล้วก็เอา3ชิ้นนั้นนะฮะมาแลกกับของที่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ของที่ดีนะฮะแต่ผิดแล้วนะฮะผมได้ของที่บอกตามตรงว่าห่วยแตกมากนะฮะก็เลยเอา1ชิ้นสุดท้ายนะฮะมาทำการบวกนะฮะแล้วมันก็ได้นี่นะฮะ อนุสรณ์แห่งราชวงศ์แบบเพิ่มอัตรานะฮะคือผมต้องการจี้นี้อยู่พอดีเลยนะก็ ที่รู้ๆอยู่นะฮะว่าอนุสรณ์แห่งราชวงศ์เนี่ยมันจะเพิ่มภาพผ่านทางเนี่ยคูณ2นะฮะก็คือแต่ถ้าเป็นอันเนี้ย มันจะเฮ้ยต้องดูก่อนใช่ปะว่าธรรมดาเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้ละไม่เคยอัพเต็มเนาะ แบบธรรมดาก็จะเพิ่มไหนว่า ไหนอ๋อนี่นะฮะแบบคิดตันนะมันจะเพิ่ม 80% นะแต่ว่าแบบเพิ่มอัตราเนี่ยจะเพิ่ม 83% นะถ้าเต็มใช่ปะตอนนี้ผมเอาแค่6ก็พอนะรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วนะ นะแล้วก็ ผมก็จัดจี้เรียบร้อยแล้วนะโอเควันนี้ผมจะมาเล่นกับตัวที่มีชื่อว่านะฮะ คราชิน่านะในชุดว่ายน้ำนะครับผมก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะของแผ่นนี้โอเคนะผมจะมาเล่นในแมปนี้แล้วกันนะโอเค แมปอะไรเนี่ยสวนสนุกใช่ปะ คือไม่ได้เล่นมานานแล้วนะฮะโอเคกดเข้าไปเลย นะวันนี้ก็เป็นคลิปแรกด้วยนะที่มาทำเกมเศรษฐีนะก็ถ้าใครชอบนะหรืออยากให้ผมทำอะไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะ ถ้ามีอะไรอยากจะให้ผมทำอะไรนะฮะอยากจะเล่นด้วยหรืออะไรก็ได้นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวก็ต้องสุ่มนี่ก่อนนะฮะการนางฟ้านะฮะ ต้องเอานางฟ้าไปตบหน้ามันสักทีนะฮะ ขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ โอเคนะเรากดสุ่มไปเลย รอนะฮะ1นาทีนะโอ้มาแล้วนะฮะว้าวตอนนี้ผมเจอกุ๊กไก่นะฮะชื่อของเขาคือ555นะ555ในตำนานนะแต่ผมคิดว่านะฮะของเขาเนี่ยไม่ได้เลวร้ายเลยนะถือว่าใช้ได้นะอยู่ในระดับกลางนะแต่ว่าตัวนี่ กากไปหน่อยนะฮะ โอเคนะก่อนอื่นเลยผมจะเอาเป็นสัก6นะฮะประมาณนี้ได้6ไหม ได้10นะฮะ โอเคนะเมื่อได้10แล้วนะผมจะเอาเป็นเกาะก่อนนะฮะเพื่อกันตุ๋ยนะฮะ กดคู่ไปเลยนะ ได้ไหม โหไม่ได้นะฮะ ก็ลูกเต๋าผมยังเป็นลูกเต๋ากากอยู่นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะตรงนี้นะฮะ คือไม่มีตังค์ซื้อนะ 900 เพชรก็ตอนแรกจะซื้อลูกเต๋านะ ก็ไป ลุ้นสมดตัวนะฮะ จะเรียกว่าโง่หรืออะไรดีนะฮะ โอเคนะ 5 ได้ไหม double 4นะฮะ โอเคนะ 4 ก็เอา จริงๆแบบนี้เนี่ย จะเล่นผู้สาวคาริน่าเนี่ยมันก็ได้อยู่นะฮะ ผมคิดว่าก็โหดพอดี โอ้ย ชึบ ออกนะฮะ บินครับผม หรือเปล่า ไว้ไม่ได้บิน ไม่ได้เบิ้ลบินมานะฮะ ก็ลืมไปซะสนิทนะฮะ ว่าตัวนี้ต้องเล่นสายเบิ้ลนะฮะ โอเคนะ ผมอาจจะจัดจี้ผิดมานิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม รู้สึกว่ามีคนได้เยอะอยู่นะ จี้เนี้ย จริงๆผมลุ้นแค่ครั้งเดียวนะฮะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าผสมแค่ครั้งเดียวนะ ได้มาเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันนะฮะ ก็อยากจะให้เป็นอย่างนี้ในทุกๆอีเวนต์นะฮะ GM นะ แต่บางทีการเขียนอีเวนต์นี่มันก็ทำให้ผมสับสนอยู่พอสมควรนะฮะ รู้สึกว่าพูดมากไปหรือเปล่านะฮะ นะ ถ้าไม่ชอบหรืออะไรก็ นะฮะ ใต้คลิปนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะผม โอเคนะ 8 ตัดก่อนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทอย2นะฮะ นะ ลองทอย2 หรือว่าจะเอาแลนด์มาร์กก่อนดีนะ รู้สึกว่าตัวเองนี่ทอยไม่ค่อยแม่นนะ โอเคนะ จะไปโทษตัวก็คงไม่ได้นะ ต้องโทษตัวเรานะฮะ โห คำพูดนะฮะ โอเคนะ 7 นะฮะ ก่อนก็เอาแลนด์มาร์กตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเบิ้ล10นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม นะ ดูจากของที่เขามีแล้วนะฮะ ผมจะวิเคราะห์แบบรวบๆเลยนะ เขาจะเล่นสายที่สร้างแลนด์มาร์คสักหนึ่งหลังนะฮะ แล้วถ้ามีคนไปตกบินนะฮะ ออกนะฮะ ค่าผ่านทางคูณ2ออกแล้วนะฮะ นี่คือตาแรก ไอ้ นี่คือตกเมืองครั้งแรกนะครับผม นะ วันนี้ผมจะ จบเกาะหรือเปล่าเนี่ย จริงๆอยากจะรีวิวไปนานๆนะฮะ สัก2ตาเป็นไง เหมือนจะพูดคนเดียวนะฮะ รู้สึกอย่างนั้น โอเคนะ จ่ายตังค์มาครับผม นะ ถ้าการนางฟ้า อ้าว ไม่ตัดนะฮะ รู้สึกปวดใจนิดนึงนะ การนางฟ้าไม่ยอมตัดไหน ครั้งนี้จะคูณไหมฮะ คูณนะฮะ คือ 80% เนี่ย 2 ครั้งคือออกแล้วนะ โอเค ถือว่าตอบโจทย์นะฮะ 4 นะ ถ้าผมเบิ้ล2เนี่ยสามารถดูดเขาได้เลยนะ 1 2 3 4 โอเคนะฮะ ต้องลองดูนะ ไม่ออกนะฮะ ก็เสียจุยนะฮะ เสียจุยนิดนึง นะ รู้สึกว่าแป้นผมนี่จะไม่ออกเลยนะฮะ มันรู้สึกเศร้านะ แล้วก็อีกจี้หนึ่งนะฮะ ที่ผมอยากจะลองเทสอยู่พอดีเลยนะฮะ ไหนดูครั้งนี้จะออกไหมฮะ อ๋อ ต้องขออภัยนะฮะ ต้อง นิดนึงนะฮะ โอเคนะ จี้ที่ผมอยากจะทดสอบด้วยก็คือนี่นะฮะ เข็มกลัดนายอำเภอนะ ที่ถูกปลุกนะ อยากจะรู้ว่ามันจะดูดแรงสักแค่ไหนนะฮะ นะ มาลองดูนิดนึง <laughs> นะ คลิปนี้อาจจะพูดมากไปนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม นะ ครั้งต่อไปนะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมนะฮะ ออกนะ ค่าผ่านทางคูณ2 นี่น่าจะประมาณ เดี๋ยวนับก่อนนะ 1 2 3 3 4 ครั้งเนี่ยแหละฮะ 3 ครั้งนะ คือออก 3 ครั้งนะ ถือว่าใช้ได้นะ แล้วถ้าไม่ออกเนี่ยมันก็เพิ่มด้วยใช่ปะ เป็นไงล่ะ 7 นะฮะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าจะออกไหมฮะ คูณ2นะฮะ แบบแปลนออกด้วยนะฮะ ผมซื้อเมืองนี้ก่อนนะ โอเคนะ 4 ครั้งนี่คือตอบโจทย์แล้วนะฮะ โอเคนะ เขาจะมาซื้อเมืองผมนะฮะ แต่รู้สึกว่าเมืองนี้ 6M นะ ค่าซื้ออีก 9M นะฮะ เป็นไง นะ มาดูอีกทีนะฮะ ว่ามันจะออกหรือเปล่านะฮะ ออกนะฮะ ก็คือ ตอนนี้นะฮะ 5 ครั้งนะฮะ คือออก 5 ครั้งแล้วนะ นะ ผมจะมาทดสอบนะ ว่ามันจะออกสักกี่ครั้งนะ ใน 1 ตา นะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเมืองคู่สักหน่อยดีกว่านะ เมืองคู่ตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม 3M นะ จริงๆอยากได้เมืองนี้นะ เพราะว่าถ้าทำเป็นแลนด์มาร์กเนี่ย เราจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเลย ลองเสี่ยงดูแล้วกัน ออกด้วยนะฮะ โอเคนะ นายโดนแล้วล่ะ 55 นายโดนแล้ว โอเคนะ ผมจะไม่จบตรงนี้นะ ไม่จบลายนะครับผม ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะ ให้เขาตกเมืองจนตายนะ นะ เหมือนจะดูเป็นคนที่ซาดิสนะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นคนรักจริงครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อเมืองเขาดีกว่านะ ไงนาย นายมีปัญญาจ่ายเราไหมเนี่ย นะ บ้านเราแพงนะ เป็นไงล่ะ อุ้ย ถ้านายอยู่แถวนี้นะโดนแน่เลย ก่อนอื่นนะ ผมจะเอาสักตรงนี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมอยากจะมาตกแลนด์มาร์คผมนะ เพื่อดูดเขานะฮะ เพื่อเป็นการทรมานเขาให้เจ็บปวดที่สุดนะฮะ นั่นแหละครับ อยู่ใกล้ๆกันนะ เป็นคนที่ผมเป็นคนรักสันตินะฮะ ไม่ทำร้ายใครก่อนนะครับผม โอ้ ล้มละลายเลยเหรอ นะ นะโอเคนะฮะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวจี้ใหม่นะฮะอนุสรณ์แห่งราชวงศ์นะ คือผมคิดว่าจี้นี้ก็ดีเหมือนกันนะ ใครหลายคนเนี่ยที่คิดว่ามันไร้ประโยชน์นะ จริงๆอ่ะ การที่จะทำให้บ้านเราเมืองแพงเนี่ย คือเล่นสายเมืองแพงโดยเฉพาะนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะ คือเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ คูณ2คูณ2คูณ2ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้เลวร้ายใช่ไหม แล้วยิ่งทำให้มันคูณ2ไปเรื่อยๆเนี่ย คือถ้าคูณ80เมื่อไหร่เนี่ย มันก็สุดยอดเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่ดีพอสมควรนะครับผม นะ ตอบโจทย์นะ หลายๆคนก็ควรที่จะหามาใช้นะฮะ จริงๆจี้นี้ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่จำเป็นนะ แต่ว่าพอเล่นไปนานๆเนี่ย แบบของคิตตันนะ มันรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับผม พอเวลาไปเล่นเดี่ยวสี่อะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับจี้ที่มาด้วยอีกอันหนึ่งนะฮะ คือ ไหนนะ จี้อยู่ตรงไหนนะ นี่นะฮะ สุดยอดสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งนะ แบบ S นะฮะ ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะไร้ประโยชน์นะ เพราะ ถ้าเล่นตัวผู้สาวคาริน่านะฮะ ตัวนี้นะฮะ ผมก็คิดว่าไม่ควรที่จะมีนะ นี่นะฮะ ผมคิดว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ นี่นะ โอกาสสร้างเมืองคูณ2มัน 90% แล้วนะฮะ แล้วก็ยังจะเป็นอันนี้อีกนะฮะ ผมคิดว่าจริงๆจี้อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเข้าให้ดูกันนะ ที่นี้ทำแค่เป็นเก็บเพชรก็น่าจะพอแล้วนะฮะ ไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ